สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เราจะ พาเพื่อนๆมาชม อันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกาแล้วนะคะ ปกติหน้าหนาวพระอาทิตย์จะตกเร็วกว่าหน้าร้อนนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะไม่ค่อยหนาวนะคะ อากาศ อุ่นๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสระน้ำของหมู่บ้านเองค่ะ ก็เลย ประมาณนี้นะคะ ปีนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ เพราะว่า ที่นี่เขาไม่ได้อนุญาตให้ ฉลอง วันขึ้นปีใหม่หรือเขาดาวนะคะ ก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีพ.ศ. 2564 นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่ม วันใหม่ ปีใหม่ และก็เดือนใหม่ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ Happy New Year ค่ะ